สวัสดีท่านผู้ปกครองและลูกๆทุกคนค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เป็นการเรียนรู้ Project Approach ซึ่งอนุบาล3/1 เรียนเรื่องเต่านะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ เพื่อนๆช่วยกันเลือกหัวข้อที่อยากเรียน Project Approach ในครั้งนี้นะคะ และเรื่องเต่าเป็นเรื่องที่เด็กๆสนใจมากที่สุดค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้โครงการ Project Approach ในเรื่องเต่าค่ะ เต่าเป็นสัตว์เลื้อยคลาน จัดอยู่ในจำพวกสัตว์เลือดเย็นค่ะ ซึ่งเต่านั้นเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนยาวที่สุด เต่าจะมีกระดูกที่แข็งคลุมบริเวณหลัง เราเรียกว่ากระดองนะคะ เต่าก็จะแบ่งเป็น 3 ประเภท เช่น เต่าบก เต่าน้ำจืด และเต่าทะเลค่ะ เต่าบกคือเต่าที่ไม่สามารถว่ายน้ำได้นะคะ เพราะเนื่องจากเขามีลำตัวที่ใหญ่และหนักอาจจะจมน้ำได้ค่ะ เต่าบกที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ได้แก่ เต่าเหลือง เต่าหกค่ะ เต่าจัน และเต่าเดือยนะคะลูก ส่วนเต่าน้ำจืดนะคะ ก็จะมีด้วยกัน เต่ากระอานค่ะ ซึ่งใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะคะ เต่าลายตีนเป็ดค่ะ เต่าหับ เต่านา และเต่าปูลูนะคะ เต่าทะเลค่ะ เต่าทะเลจะใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในทะเลนะคะ จะขึ้นมาบนบกก็ต่อเมื่อต้องการวางไข่เท่านั้นค่ะ เต่าทะเลจะมีเท้าทั้งสี่ข้าง มีลักษณะเป็นครีบแบนเพื่อช่วยในการว่ายน้ำนะคะ และเต่าทะเลจะไม่สามารถหดหัวเข้าไปในกระดองได้ค่ะ เต่าทะเลจะกินได้ทั้งพืชและสัตว์น้ำค่ะ ซึ่งเต่าทะเลในประเทศไทยก็จะมีเต่าที่ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะคะ เช่น เต่าตะหนุ เต่ากระ เต่ามะเฟือง เป็นต้นนะคะ อาหารของเต่านะคะ เต่าจะสามารถกินได้ทั้งพืชและสัตว์ตัวเล็กๆนะคะ ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของเต่าค่ะ ส่วนต่างๆของเต่าก็มีอย่างนี้นะคะ หัว ตา จมูก ปาก เท้า กระดองนะคะ และก็หางเต่าค่ะ ใบงานสำหรับวันนี้นะคะ ให้เด็กๆตกแต่งรูปเต่านะคะ หรือวาดภาพประดิษฐ์เต่าตกแต่งให้สวยงามนะคะ คลิปนี้คุณครูก็ขอจบเพียงแค่นี้ เจอกับโครงการเต่าในคลิปต่อไปนะคะลูก บ๊ายบายค่ะ